สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่อง TAA WORACHIT นะครับ ก็จะพามากินร้านชาบูแชมเปี้ยนนะทุกคนพิกัดร้านก็จะอยู่ตรง ก่อนถึงโลตัสพนมสารคามนะครับ ที่นี่ก็เป็นพนมอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในร้านกันนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้างนะ แล้วก็ มีชุดเป็นราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ เดี๋ยวจะไปถามเขานะครับ ได้เข้ามาอยู่ในร้านชาบูแล้วนะ เออเขาก็จะมีสามราคานะครับ ก็คือเป็น เป็น นี่นะครับ ชุด อันนี้ชุดใหญ่สุดนะครับ ก็เป็นสามแปดเก้านะ แล้วก็เป็นชุดสามเก้าเก้าแล้วก็สอง สองสามเก้านะทุกคน ก็ตามนี้เลยครับ เราจะได้อะไรบ้างก็ตามราคาที่เขาบอกเลย ส่วนตัวผมอ่ะ ผมจะกินสามแปดเก้านะ ผมจะได้เนื้อ เออได้กินเนื้อได้อะไรเงี้ย แล้วก็ จะมีเป็นน้ำน้ำซุปนะครับ น้ำซุปชาบูนะ ก็จะเป็นแบ่งเป็นน้ำเดียวก็ได้ แล้วก็แบ่งเป็นครึ่งก็ได้นะครับ อ่า ส่วนเรื่องเตานะครับ ก็จะมีเป็นเตา เตาย่างเป็นชาบูแบบย่างแล้วก็เป็นเตาแบบ ชาบูจุ่มครับอืม จะกิน feel หมูกระทะหรือว่าจะกิน feel ต้มชาบูงี้ก็ได้โอเค เดี๋ยว ตอนนี้นะครับก็เหลือเขาจะให้แบบนี้มาเราก็ติ๊กไป ว่าเราจะกินอะไรถ้าสามแปดเก้าเนี่ยเขาจะบอกมาหมดเลยเราได้ได้หมดเลยสามแปดเก้ายกเว้นเครื่องดื่มที่เป็นเบียร์เป็นอะไรพวกเนี้ยที่มีแอลกอฮอล์จะไม่ได้อ่า มันก็จะเป็นราคาแยกอีกอย่างหนึ่งส่วนเครื่องดื่มนะครับก็จะเป็นเครื่องดื่มบริการตัวเองนะ ก็คือเดินไปตักเองเดี๋ยวผมจะ ติ๊กเมนูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมาเสิร์ฟว่า เออ เราเลือกเมนูอะไรไปบ้างนะ โอเค ทุกคนครับตอนนี้ของก็ได้มาครบแล้วดูทุกคนดู อ่ะ ครับตอนนี้ของก็ได้มาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วจนมันล้นโต๊ะของผมแล้วนะก็ นี่การกินแบบธรรมดาของผมเลยนะก็คือผมอะชอบ เอาน้ำจิ้มเนี่ยใส่ไปในนี้ปึ๊บ เพื่อมันจะได้จิ้มสะดวกนะทุกคน อ่ะ ปรุงนะครับก็มี มะนาว มะนาวบีบไปนะครับ นี่ นะครับ แล้วก็ จะเป็นกระเทียม ใส่กระเทียมไป ใส่พริกนะครับ คนดู โอเค ปึ๊บ อ่ะบอกก่อนว่าอันนี้เขามีมาให้ มาทีนี้ปึ๊บเราก็ จะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน และของที่ได้มานะครับก็จะเป็น เนื้อ เนื้ออันนี้จะเป็นเนื้อพลยังคำ ใช่เนื้อพลยังคำนะครับแล้วก็จะเป็น สันนอกนะครับ ส่วน สองอันนู้นอันแรกจะเป็นลิปอาย <laughs> ส่วนอันที่สองอ่ะจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะเออมันก็ <laughs> อธิบายไม่ถูกนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะสั่งมาเยอะ โอเคมา ก่อนอื่นเลยน้ำจิ้มมันยังเหลือนะครับก็จะทำการชิมเนื้อ เอ่อ โคนยางคำนะครับเรากินน้ำ ธรรมดาก่อน การย่างเนื้อเนี่ยทุกคน จะ จุ่มสองสามทีก็พอแล้ว นะครับนี่ แต่ มันบางซะเหลือเกิน อามา เอ๊ะจิ้มอันนี้คือคือน้ำจิ้ม original ของเขานะ ที่ผมยังไม่ผสมอะไรนะเดี๋ยวชิมก่อนว่ารสชาติเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อืม เฮ้ย เดิมๆดีอยู่แล้วนะครับ เฮ้ยอร่อยว่ะ อืม อืม มา เรามาชิม สันนอกนะครับ จิ้มเป็นน้ำจิ้มธรรมดาก่อน ที่ผมจิ้มอยู่เนี่ยคือไม่ใช่อะไรเสียดายน้ำจิ้ม มันมันยังเหลือไง ก็จะชิม original ให้ดูกันนะ
お前はもう死んでいる。何？
ร้อนครับ เฮ้ย จะบอกกันว่า อันนี้มันนุ่มนะโคยางคำอ่ะนุ่มแต่ว่าสันนอกอ่ะคือจะให้รสชาติแบบเคี้ยวได้อ่ะเออเจ๋งว่ะ มาอันนี้ น่าจะเป็น อะไรสักอย่าง เนื้อถ้าไม่จำไม่ผิดคือลิปอาย นะครับ อ่า ชิมลิปอายนะครับ อืม เฮ้ย อันนี้เป็นความนุ่มของมันทุกคน มันมีความนุ่มของมันด้วยแล้วก็เนื้อมีความเหนียวเหมือนเอาสองสองอย่างมารวมกัน เนื้อโคยังคำกับสันนอกมารวมกัน อ่ะ ทีนี้มากินอีกอันหนึ่ง เป็น เนื้อลายวากิวนะครับ เป็นเนื้อวากิวเลยก็คือแบบแทรกมันแบบคือดูดีอ่ะอ่าแทรกมันแบบดูดีอ่ะ มา ปึ๊บ ชิมนะครับ เนื้อที่ผมบอกไปเมื่อกี้อันเนี้ยเด้งอันนี้เด้งมากนะครับ อืม จะบอกว่า เนื้อก็คือของสดเอามาจิ้มใช่ไหมเขาจะมีของสำเร็จรูปแบบทานได้เลยโดยเราไม่ต้องทอดนะก็คืออันนี้นะครับ เป็นมีทั้งเกี๊ยวกุ้งมีสาหร่ายมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยถ้าคุณกินชุดสามแปดเก้าหรือว่าชุดอื่นๆก็จะมีตามระดับของเขานะแต่สามแปดเก้าคือสูงสุด ผมว่าคุ้มนะ ถ้าได้เนื้ออะไรแบบเนี้ย มาเดี๋ยวเรา ละเลงกันเลยดีกว่า นะครับผักไข่นะครับ กุ้งนะ อย่างนี้เลยนะช่องนี้มันซอสเยอะก็ใส่ไปนะครับ ใส่ไปครับ ไม่เค็มนะใส่ไป ก็มีนี่ เออจะบอกว่าที่ผมใช้มือแล้วล้างมือแล้วก็ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์นะสะอาดแน่นอน ใส่ผักนะครับ ก็มีไข่ไก่ด้วย มามาใส่ไข่ไก่กัน ก็เป็นน้ำพริกหอยนะไป นี่นะครับ ไป นี่คนรู้กัน ใส่แบบนี้นะครับไม่ต้องกลัวอะไร เออโซนนี้ก็จะเป็นกุ้งนะ ก็จะมี กุ้งนะครับมีเกี๊ยวนะครับแล้วก็มี อ่า เป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นห่อสาหร่ายนะครับลูกชิ้นกุ้งนะ อ่า เนี่ยทุกคนจะสั่งผักรวมหรือผักแยกก็ได้ ผมก็จะใส่ไปแบบนี้เลย ชาบูนะ อ่ะ ถ้าใครดูตอนดึกนะแนะนำ ไปหากินซะ ตื่นมาหาเนื้อมาสไลด์ใส่กินตอนคืนนะ ผมเชื่อว่าทุกคนจะหิว ดูน้ำชาบูก็ดู นี่นะครับ สุดพิเศษก็คือชีส ผมโคตรชอบเลยอ่ะอันเนี้ย เดี๋ยวจะทำให้ดูนะวิธีการกินชีสกับเนื้อมันอร่อยขนาดไหนนะ นะครับยังไม่หมดนะ ยังมีเนื้ออีก ไป ถามว่ากินหมดไหมไม่รู้นะ เยอะมากสั่งมาโคตรเยอะ นี่นะก็ ใช่ เฮ้ยคุ้มทุกคนสามร้อยแปดสิบเก้าบาทโคตรคุ้มอะครับ กินขนาดนี้ ต้องบอกก่อนนะก่อนที่จะมากินนะครับก็ผมมากินที่นี่ประมาณ สามสี่ รอบแล้ว อืมกินบ่อยมาก ประทับใจในการที่มี ชีสแค่นี้เอง มีชีสคือมากินอ่ะ เออโอเคตอนนี้เนื้อของเราก็ พร้อมดูด <laughs> เอ้ยไม่ใช่พร้อมกินแล้วนะครับ มา อืม เฮ้ย อืม ดี ฟิลเหมือนกินเนื้อรวมเดี๋ยวจะกินเนื้อใส่ชีสจะเป็นเนื้อแผ่นใหญ่หน่อย อ่ะนี่เนื้อจะเป็นแผ่นอย่างนี้นะ ผมจะใช้เป็น กระบวยที่มีรู ใส่มานี่อืม แผ่นะครับแผ่มา โอเคอย่างนี้นะแล้วก็ใส่ชีสลงไป ใส่ชีสไปเยอะๆเลยนะครับ ในชีสเนี่ยก็เหมือนจะมีเป็น เนยด้วย เพราะว่าไม่ให้ชีสมัน เกาะกับ ตัว เอ่อเนื้อมากเกินไปนะ เนยมันก็จะช่วยละลาย ก็ห่อครับ อย่างนี้ปุ๊บ มันก็จะยืดยืด ดูความชีส เป็นไง โคตรน่ากินอ่ะ นี่ครับ ก็มาจุ่มกับ ซอส หรือน้ำจิ้ม ร้อนครับ แต่ฟินมาก คลิปนี้ผมขออนุญาตกินก่อนนะ แล้ว นี่ก็คือเมนูเด็ด และแนะนำ สำหรับ ร้านชาบูแชมเปี้ยนนะครับ ก็คือ เนื้อห่อชีสอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมนู เนื้อลวกจิ้มไข่ นี่ไข่ดิบ และผมก็จะ คน นี่ก็เป็นเนื้อที่ ที่ลวกแล้วนะครับ ก็ใส่ไปในไข่ดิบนะครับ แล้วก็เอาน้ำจิ้มมานะครับ แล้วก็ใส่น้ำจิ้ม อย่างนี้นะ อ่า แล้วก็กินนะครับ หวาน คือหวานมาก อันนี้ลูกชิ้นชีสนะ เราได้กินแล้ว อืม อืม นี่นะลูกชิ้นชีส ข้างในคือเป็นชีสอร่อยมาก แล้วตอนนี้ผมก็ได้กินชาบูเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนดู คือ คืออิ่มมากๆนะ แล้วก็ผมสั่งทีเดียวจอดเลยนะครับ นี่ โคตรอิ่ม สั่งทีเดียวหมด จอดเลยนะครับ เออ นี่มีไอติมมาด้วยนะครับ ร้านเขามีไอติมนะ มีทุกรสเลย มีชาเขียว มี รัม รัมเรซินนะ อันนี้ก็คุ้นๆ เหมือน เหมือนจะเป็น <laughs> เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างนะ แล้วก็ <laughs> cookie and cream นะครับ แล้วก็มันม่วงนะครับ แล้วก็กาแฟ แล้วก็ชาไทย ทุกรสเลย มา วันนี้ จะมากิน อ่ะ วันนี้นะครับ ก็จะมากิน รสชาติแรก ของไอติมก็จะเป็นชาเขียวนะครับ
Run.
ผมบอกว่าไอติมที่นี่นะ แข็งกว่าหินนะครับ ไอติมที่นี่แข็งกว่าหิน นี่นะฮะ ดูนะครับ แข็งมากนะทุกคน เอาคือ จะบอกว่า จะบอกคุณภาพว่าที่มันแข็งอย่างเงี้ยก็คือเราสามารถเอากลับบ้านไปโดยที่มันไม่ละลายได้นะ เออนี่แล้วตังนะ อร่อย อร่อย ชาเขียวอร่อยนะ ต่อไปเป็นชาไทยนะครับ เฮ้ย อร่อยว่ะ ชาไทยอร่อยมาต่อไปเป็น กาแฟนะครับ ชิมรสชาติกาแฟนะฮะ ไอติมถ้ากินแล้วต้องกินทุกรส กาแฟผมผมไม่ค่อยจะกินไอติมกาแฟนะแต่ว่า ถามว่าหอมไหมหอม ความหวานความมันเหมือน ครีมเทียมนะครับ ต่อไปเป็น มันม่วง มันม่วงนะครับ นี่ผมกินทุกรสเลยนะ ที่เขามีอ่ะไม่รู้วันอื่นเขาจะมีหรือเปล่านะแต่วันนี้เขามี ครบ มันม่วง มันม่วงก็ ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ มันม่วงไม่เท่าไหร่ อ่าต่อไปเป็น คุกกี้แอนด์ครีมนะครับหรือโอริโอนะ อ่ะชิม ปึ๊บ เฮ้ย อร่อย ต่อไปเป็น rum raisin นะครับ rum raisin แค่ก็ประมาณแบบว่า ข้าว เป็นรัมเป็นอะไรพวกนี้ ขอคิดก่อนนะ มันคือรสชาติอะไรวะ แต่กินได้แต่แต่ถ้าคนกินครั้งแรกจะงง มันกลิ่นเหมือนเหล้า แต่มันจะมีองุ่นกลิ่นองุ่นปลายๆอ่ะ ส่วนตัวผมผมชอบนะ มันอร่อยดี อ่ะ ไอติมนะครับเรียงอันดับกันว่า อะไรอร่อยสุดนะ อร่อยสุดผมให้ชาไทย ลองมาเป็น เป็น รัมนะครับอร่อยที่สุดคือชาไทยลองลงมาเป็นรัมเรซิน แล้วก็ลองลงมาเป็นกาแฟลองเป็นลองลงมาเป็นโอริโอแล้วก็ชาเขียวแล้วก็มันม่วงนะครับ อ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบ ก็ กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ TAA WORACHIT ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ TAA WORACHIT ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย